ถือเทละสามได้นะ ปัดโธ่ บอกเดียว บ่มี ผักใส่มีคนเก็บให้สั่น ผักใส่ จุดเทียนใจ จุดเทียนใจ
พนมมือ แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พอ จบ ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วหนา หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงกาทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง2,000 ปีที่พอจบ จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกหนา หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกา คงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง2,000 ปีคัมภีร์เกิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสั่งสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญญูตญาโน ธัมโม โลกุตตโรวะโร สังโฆ ลันโทจา อิเจตังรัตนะตยัง เอตัสสานุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัทวา อันตรายา จะ นัสสันตุ สัพพะสุขี ภวันตุโน เอาพร้อมแล้วครับ